ดวงดาวลี้ลับเป็นดาวสงบสุขที่มีอยู่7ดินแดนด้วยกัน
แต่สุริยาตะวันฉายแห่งดินแดนดวงอาทิตย์ที่อยู่ตรงใจกลางเกิดเหตุอาเพศ
แย่แล้วแย่แล้วแบบนี้ต้องถึงการวิบัติแน่
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพวกเราต้องกอบกู้ไว้ได้
แต่เราจะทำได้
แต่เราจะทำได้จริงเหรอ Right Beyond อาณาจักรแห่งความบันเทิงที่เหนือกว่าภูมิใจเสนอ เจ้าหญิงแฝดแห่งแดนมหัศจรรย์
ลูโลเดี๋ยวเสร็จทางโน้นแล้วนะมารดน้ำดอกไม้ตรงนี้ด้วย
ได้เลยค่ะท่านคาเมลอต เดี๋ยวลูลูจะดูแลดอกไม้ให้เอง โอ้โหท่านคาเมลอตทางนี้ค่ะดอกไม้ออกช่อแล้วค่ะ
เหรอว้ายตายน่ารักจริงๆ
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยว่าคนอย่างคาเมจังจะชอบทำสวน
เนอะโอเมเจ
ไม่อยากรู้นะเนี่ยว่าคาเมจังจะชอบปลูกดอกไม้ด้วยนะ
ปากเหรอ ฮะแหมเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าคนอย่างฉันคาเมรอตนี่นะจะชอบปลูกดอกไม้ ดอกไม้พวกนี้นะฉันปลูกเอาไว้เพื่อให้ท่านฟายกับท่านเรนคว้า Best Flower Princess ให้ได้ตาหากแล้วรู้หรือเปล่าท่านฟายท่านเรนจะต้องเรียนจัดดอกไม้อย่างจริงจังนะ จะบอกให้
โอ้งานนี้แกเอาจริงฮะ
ขออวยพรให้ไม่เสียแรงเปล่านะคะท่านคาเมลอตฮะ นั่นบอลลูนจากดินแดนเปลวเพลิงกับดินแดนเมล็ดพันธุ์
ตอนเมล็ดพันธุ์แห่งโชคชะตาเจ้าหญิงช่วยด้วย
ตอนเมล็ดพันธุ์แห่งโชคชะตาเจ้าหญิงช่วยด้วย ถวายบังคมพระราชาพระราชินี
ถวายบังคมค่ะ
ยินดีต้อนรับนะ Princess จากดินแดนเปลวเพลิง และ Princess จากดินแดนเมล็ดพันธุ์
พวกหนูเชิญมาเองค่ะ Princess Party ก็ใกล้เข้ามาแล้ว ก็เลยจะชวนทุกคนมาฝึกจัดดอกไม้กันนะคะ
โอ้โหไม่ได้นะเพคะฝ่าบาทองค์ราชินี ถ้าให้มาฝึกด้วยกันเขาก็จะเห็นเคล็ดลับของเราหมดเลย การแข่งขันใน Princess Party เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก จะฝึกด้วยกันไม่ได้เด็ดขาดนะเพคะ แต่ว่าไฟกับเรนแกอยากจะฝึกกับเพื่อนๆนี่นาโอ้ยอย่าไปตามใจสิเพคะ เจ้าหญิงน่ะชอบเอาแต่ใจแบบนี้แหละ เมื่อไหร่จะได้ตำแหน่ง Best Princess ยังไงก็ต้องแยกไปฝึกกันสองคนล่ะค่ะ เชื่อเถอะ
แต่ไม่เห็นจะต้องเข้มงวดขนาดนั้นเลยนี่นา
โอ้โหพระราชา
คุยอะไรกันน่ะ นั่นน่ะสิ
คาเมลอต ตามสบายนะ
ขอให้จัดดอกไม้ได้สวยๆกันทุกคนเลยนะจ๊ะ
ขอบพระทัยเพคะ
ขอบพระทัยเพคะ
เฮ้ย
งั้นมาเริ่มกันเลยดีไหมล่ะ
เดี๋ยวกันนะไฟ
ฮะ
งั้นเราใช้ดอกไม้ที่ปลูกเอง เอามาจัดดีไหมอะฮะ
ดอกไม้ที่ปลูกเองเหรอ
แล้วทีนี้นะ เราก็จะผูกพันกับมันมากกว่าไงล่ะ
เอาเถอะนะเอาเถอะนะเอาเถอะนะ จัดดอกไม้ที่เราปลูกเองเหรอ ก็น่าสนุกดีนะ
ใช่จ้ะ แต่ว่ามันจะปลูกง่ายขนาดนั้นเชียวเหรอ
เรื่องนั้นน่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกฮะนี่ไง
Dream Seed นี่นา
Dream Seed เหรอ
เมล็ดพันธุ์มหัศจรรย์จากดินแดนเมล็ดพันธุ์ หากเราดูแลด้วยความรัก ก็จะได้ดอกไม้ที่สวยงามดังใจคิดนะ ก่อนที่แม่จะแต่งงาน ท่านพ่อก็เคยมอบดอกไม้ที่ปลูกด้วย Dream Seed นี้ให้แม่ด้วยนะจ๊ะ
ดอกไม้จากท่านพ่อเหรอ
มันเป็นดอกไม้ที่งดงามมากเลย เปลี่ยนไปด้วยความรักที่มีต่อแม่จ้ะ
เอลซ่าก็
หรือว่าจะเป็นการขอแต่งงาน
เอาหน้าช่างมันเถอะเรื่องมันตั้งนมนานมาแล้วนี่
โอ้ยอยากฟัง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 
โธ่เฮ้ยทั้งพระราชาพระราชินีทำไมถึงไม่ยอมเข้าใจนะ แต่เราหรือจะยอมแพ้ ต้องทำให้เจ้าหญิงทั้งสองน่ะเป็น Best Flower Princess ให้ได้เลย เพราะฉะนั้นเราต้องปลูกดอกไม้ที่สวยไม่แพ้ Dream Seed ให้ได้
ไม่เคยรู้เลยนะเนี่ย ว่าท่านพ่อก็เคยปลูก Dream Seed แล้วก็เอาดอกไม้ ขอท่านแม่แต่งงาน ความรู้สึกรักใคร่ความรู้สึกขอบคุณ ในดินแดนเมล็ดพันธุ์ ทุกคนจะส่งผ่านความรู้สึกต่างๆ ในช่วงที่ปลูก Dream Seed
ถ่ายทอดความรู้สึกด้วยดอกไม้ โรแมนติกจังเลย
ถ้าเราส่งผ่านความรู้สึกนี้ไปถึงท่านไบรท์ล่ะก็
ดอกไม้เนี่ยให้ฉันเหรอ สวยงามมากเลย สีสันสดใส ดูอ่อนโยนและบริสุทธิ์ เหมือนกับแววตาของเธอเลยอ่ะ
ท่านไบรท์แหม จริงๆเลยท่านไบรท์เนี่ย
ชมกันแบบนี้ฉันก็เขินแย่สิคะเขินจังเขินจัง
เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ยน่าอายจริงๆเลย
ว่าแต่ลีโอเน่อยากได้ดอกไม้แบบไหนล่ะ
ก็ต้องดอกไม้สวยๆละมั้ง
แล้วสวยๆนะมันแบบไหนล่ะหรือว่าแบบนี้ดีไหม แบบที่มีสตรอเบอรี่ประดับหรือมีครีมช็อกโกแลตราดชุ่มๆอยู่อะ
โอ้เอ้ยนั่นมันขนมไม่ใช่เหรอ
จะเฉยมันน่าอายเขาไหมเนี่ยแบบนี้
<laughs> แหม
ฝ่ายเนี่ยคิดถึงแต่เรื่องกินตลอดเลย
โอ้ยพอกันทั้งคู่เลย
ฉันเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วล่ะเราไปปลูกเมล็ดพันธุ์กันเถอะ
คุณเองก็เคยทำแบบนั้นเพื่อจะปลูก Dream Seed มาให้ฉันไง
เอลซ่าเลิกพูดเรื่องนั้นได้แล้วนะ
แต่ว่าฉันดีใจนะ ตอนที่ได้ดอกไม้จากคุณน่ะ
เอลซ่า
ฉันจะปลูกดอกอะไรดีนะ
ไม่รู้ว่าท่านไบรท์จะชอบดอกไม้แบบไหนเนอะ
ตื่นเต้นจังเนอะ
ใช่ใช่
เธอผู้แสนงาม เธอจะต้องปลูก ดอกไม้แสนสวย เธอผู้แสนงามดอกไม้แสนสวย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มาดูสิ
โอ้ย
เห็นไหมด้วย
ของพวกเราก็งอกแล้ว
งอกแล้วงอกแล้วงอกแล้ว
น่ารักมากเลยเหมือน princess เมล็ดพันธุ์เลยล่ะ
และของลีโอเน่ล่ะ
ยังไม่งอกเลยล่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกดอกไม้ของลีโอเน่ต้องสวยกว่าใครเพื่อนแน่ๆก็เลยต้องใช้เวลามากหน่อยนะสิ
ถ้าเป็นงั้นก็ดีนะสิ ฮะงอกแล้ว
ดีใจด้วยนะลีโอเน่
จ้า
อ้าว แล้วทำไมของฉันไม่งอกอ่ะ
<laughs> แล้วก็เข้ามาในดินแดนดวงอาทิตย์จนได้
ปลอมตัวได้เนียนมากๆ
เดี๋ยวจะรดน้ำให้ชุ่มๆเลย
โตไวๆนะจ๊ะ
เฮ้ย แล้ว Dream Seed ของฉันมันเป็นอะไรเนี่ย หรือว่าเราจะใส่ปุ๋ยเยอะไป หรือว่าเราจะรดน้ำไม่พอ
เป็นไงล่ะ
ยังเลยอ่ะสงสัยเจ้าก็จะมีความรักให้ไม่พอละมั้ง
อ้าวเหรอ
ดูสิไม่เห็นงอกเลย
เป็นไปไม่ได้หรอกไฟนั่นแหละมีความรักไม่พอ
จริงอย่างที่เรนว่านะอย่างตอนที่ฉันไม่มีน้ำตาลทำขนมน่ะไฟก็อุตส่าห์วิ่งไปหาน้ำตาลมาให้น่ะ ตอนที่พวกเราโดนกล่าวหาว่าขโมยเพชรของอันเทซ่า เธอก็ทำครอกแก้ช่วยเราไว้น่ะ
แต่ว่านั่นน่ะเกี่ยวกับของกินทั้งนั้น
เอ๊ะ
แบบนี้จะเป็นมือโปรได้ยังไง
นั่นมันก็จริงหรอกนะ
ไม่เป็นไรหรอกเรนฉันไม่คิดมากหรอก อีกเดี๋ยวมันก็คงจะงอกเองนั่นแหละ แต่ว่าพอฟังเรื่องคนอื่นมากๆชักจะหิวแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันจะไปหาขนมกินก่อนนะ
ไฟ
เฮ้ยปากแข็งชัดๆเลย
กินนมกินนมกินนมลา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  เฮ้ยพูดไปงั้นก็เหอะแต่ก็อดเครียดไม่ได้ทำไมมีแต่ของเราที่ไม่งอกอ่ะ
ว้ายอุ้ยอุ้ย
อันนี้จะหนีไปไหนเหรอแม่เจ๊ฮะ
ฉันต้องกลับไปทำงานเอาไว้พรุ่งนี้จะมาช่วยใหม่นะ
เฮ้ยหน่อย ห้ามไปไหนทั้งนั้นนี่แน่เฮ้ย
ฮะ สวยจัง
อ๋อท่านฝ่าย
นี่ดอกไม้นี่มาจากไหนนะ
ท่านคาเมลอตเป็นคนปลูกเอาไว้ด้วยความมุ่งมั่นเพื่อเจ้าหญิงทั้งสอง
เพื่อพวกฉันเหรอ
ข้าแม่รอดคนนี้น่ะพร้อมที่จะทำเพื่อเจ้าหญิงทั้งสองเพคะไม่ว่าจะให้ว่ายน้ำลุยไฟยังไงก็ยอมละเพคะ
คาเมลอต ช่วยสอนฉันจัดดอกไม้หน่อยสินะ
จะหาอะไรนะเพคะ
ฉันบอกว่าช่วยสอนฉันจัดดอกไม้หน่อยสิ
เอ้ยท่านฝ่ายในที่สุดก็ตั้งใจอยากจะเป็น Best Princess แล้วคาเมลอตดีใจที่สุดเลยโอ้ดีใจจริงๆแต่ว่าเตรียมใจไว้เลยนะเพคะคาเมลอตคนนี้น่ะไม่ยอมให้ล้มเลิกกลางคันเด็ดขาดแน่นอน
ต้องรบกวนด้วยนะคะคุณครูคาเมลอต
เอ้ย
โอ้ ในที่สุดความพยายามท่านคาเมลอตก็เป็นผล
รอก่อนเถอะเจ้าหญิงฝาแฝดวันนี้แหละฉันจะต้องชิงพลังโปรมีเนนมาให้ได้
ว้าว
ทางนู้นน่ะ
ดูสิดูสิออกดอกแล้ว
ของฉันก็เหมือนกัน
โอ้โหสวยจังเลยไม่เคยเห็นดอกตูมสีแดงสดแบบนี้มาก่อนเลย
สวยจัง
เธอปลูกด้วยความรู้สึกแบบไหนเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็แค่สนุกกับการได้ปลูกดอกไม้กับเพื่อนๆนะการปลูกดอกไม้ด้วยจิตใจที่เบิกบานนี่แหละที่สำคัญที่สุดเลย
ดรีมซีดก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกของลีโอเน่
ไม่แน่นะอาจจะเป็น Best Flower Princess ก็ได้นะ
ดีใจด้วยนะลีโอเน่
จ้า ฮะ ดรีมซีดของไฟ ยังไม่ยอมงอกสักที
อ๋อ อ๋อจริงสิ แล้วไฟล่ะ
ยังไม่เห็นกลับมานี่เลย
คงจะนอนเศร้าอยู่ในห้องละมั้งเห็นอย่างนั้นก็เหอะนะแต่จริงๆนะขี้น้อยใจจะตายไป
เดี๋ยวฉันได้ไปดูเขาหน่อยดีกว่า ไปนะ
อ๋อเหรอดอกไม้พวกนั้นจะไปไว้ใช้ใน Princess Party งั้นเหรองั้นก็ดีเลย
ต้องบอกอีกกี่ครั้งเพคะเนี่ยเหรอ ต้องให้จัดให้มันสูงตามลดหลั่นกัน
จะมาโทษหนูได้ยังไงก็คาเมลอดบอกให้
แม็กจะโทษคนอื่นอยู่
ไม่ไหวไม่ไหวลองใหม่อีกรอบหนึ่ง
ค่ะคุณครูคาเมลอด
ไฟ
เรน
ทำอะไรอยู่อะ
กำลังเรียนจัดดอกไม้ไงล่ะเพคะ
เรียนจัดดอกไม้เหรอไหนว่าจะใช้ดอกไม้ที่ปลูกเองยังไงล่ะคะ
อันนั้นมันก็จริง
เฮ้ยท่านเรนเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเพคะฮะ
เอ๊ะ
การแข่งขันใน Princess Party คือการแข่งขันจัดดอกไม้ไม่ใช่การแข่งปลูกดอกไม้นะเพคะ หากท่านเรนเข้าใจแล้วก็มาฝึกกับท่านฝ่ายเถอะคะเร็วๆเข้า
อ๋ออันนี้เดี๋ยวก่อนสิ ทำแบบนี้จะดีเหรอไฟ เราน่ะอุตส่าห์ตั้งใจปลูกเอาไว้นะและจะยอมแพ้ง่ายๆนะเหรอไฟไม่ได้ตั้งใจจริงหรอกเหรอ
อ๋อ
การปลูกดอกไม้น่ะไม่ช่วยให้เป็น Best Flower Princess ได้หรอกนะเพคะ
นั่นมันก็จริงแล้วค่ะคุณคาเมรอด นี่ไฟกลับไปหาเพื่อนๆเถอะนะเดี๋ยวเมล็ดของไฟก็ต้องงอกออกมา
อ๋อ ขอโทษนะเรนแต่ฉันว่ามันคงจะไม่เหมาะกับฉันหรอก
อ้าว
เรื่องกินน่ะฉันถนัด แต่ว่าเรื่องดอกไม้ฉันคงไม่รุ่งอะ
โธ่ไฟ
ฮะอะไรเนี่ยนะฮะเมื่อกี้เสียงอะไรเนี่ย
จะทำอะไรอ่ะดอกไม้ของพวกเรานะทำอะไร
ขอร้องเราอย่าเลยนะ
เฮ้ยสองคนนั้นน่ะคิดจะทำลายแปลงดอกไม้ของพวกเราเหรอเนี่ย
พวกแกเป็นใครกันนะฮะ นี่ลูลูรีบไปเรียกคนมาช่วยแล้วเข้า
ได้เลยค่ะท่านคาเมรอด ยามเกิดเหตุฉุกเฉินต้องเรียกคนมาช่วย
รีบไปเดี๋ยวนี้เลย
เราควรจะรีบไป
มัวแต่จดอยู่นั่นแหละรีบไปเดี๋ยวนี้สิ
ท่านคาเมลอดช่วยด้วยค่ะ
เอ้ยนี่แน่คิดจะรังแกเจ้าหญิงอย่างนั้นเหรองั้นพวกแกต้องเจอดีสักหน่อยแล้ว จ้า เฉยเฉยโอ้ยโอ้ยกล็อกเลยหลังฉันหลังฉัน โอ้ย
คาเมลอด
ทีนี้ก็ไม่มีใครมาขวางแล้วงั้นดอกไม้พวกนี้ก็เสร็จฉันละนะ
ใช้โปรมิเนนต์เทอเรนจ้า
จัดการเลย โอ้โห
เอคลิป
เฮ้ยแกอีกแล้วอ่ะเนี่ย
โผล่มาขัดขวางเราอยู่เรื่อย
สองคนนั่น
เฮ้ยงั้นแกก็ต้องโดนคนแรกจัดการมันเลย
เฮ้ย ทำไมสองคนนั้นถึงทำร้ายเอคลิปล่ะ ก็เป็นพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเจ้านี่มันร้ายนัก เฮ้ย
เอคลิป
เอียน
เฮ้ย
เรน
เฮ้ยอย่านะ อย่าใช้พลังโปรมิเนนต์เด็ดขาดเลย
แต่ขืนปล่อยไว้ดอกไม้ที่ทุกคนช่วยกันปลูกล่ะยังไงเราก็ต้องทำเรนจ้า
ไฟไฟไฟ เรนเรนเรน
เฮ้ยเหล่านี้แหละ
โรมิเนน Dress up
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยอ้าวโอ้โห
ดวงดาวระยิบระยับ เจ้าคนชั่วจงหายไป
เฮ้ย
ทำไมถึงมีพายุหมุนน่ะ
บอกมานะ พาอะไรยึดไปด้วย
ดอกไม้
อย่านะขืนลุกไปแล้วได้ปลิวแน่
ไม่งั้นดอกไม้ของพวกเราก็
ครั้งนี้ผิดพลาดอย่างแรงโอ้ยโอ้ย
อุ้ยพลังมันร้ายกาจมากเลย
ไม่ไหวแล้ว
รอดตายแล้วเรา
ทุกคนไม่เป็นไรนะ
จ้าพวกเราปลอดภัยดี
คาเมรอนก็ปลอดภัยแค่ปวดหลังนิดหน่อย
ว้าว ดูสิ ดอกไม้ยังปลอดภัยดี
จริงๆด้วยทีโอ้ยเหลือเชื่อจริงๆเลยไม่นึกเลยว่าเจ้าหญิงจะฝีมือพัฒนาขนาดนี้น่าปลื้มใจจริงๆนะเนี่ย
หมายความว่ายังไงอะ
ท่านทั้งสองใช้ Prominence เพื่อขับไล่คนชั่วสองคนนั่น และก็พลัง Prominence ก็ทำตามอย่างที่ทั้งสองต้องการแล้ว
พายุนั่นเลยพัดเฉพาะคนร้ายสองคนนั่นเองอะนะ
แต่ไม่ได้พัดแปลงดอกไม้ของเรา
ฮะ
เดี๋ยวก่อนเอคลิป
ไฟเรน
เจ้าพวกนั้นอยู่ไหนคะ
มันไปแล้วล่ะ
งั้นก็โล่งอกที่ทุกคนปลอดภัยนะ
ค่ะ
<laughs> ดรีมซีดของไฟงอกแล้วล่ะ
จริงเหรอ อยู่ไหนอยู่ไหน ว้า เบอเริ่มเลย
ไม่เคยเห็นต้นอ่อนต้นใหญ่ขนาดนี้เลย
ไฟอธิษฐานอยากได้ดอกไม้แบบไหนเหรอ
อ๋อ ก็อยากได้ดอกใหญ่ๆไว้ก่อนนะ นี่น่าละถึงได้งอกช้ากว่าใครเพื่อนนะ
เข้าใจผิดคิดว่าเป็นของกินหรือเปล่าเนี่ย
Dream Seed ของฉัน ต้องรีบรดน้ำแล้วล่ะ
นี่ ดูรอยยิ้มของท่านฝ่ายสงสัยว่าเราคงจะคิดผิดไปเองนะเนี่ยนะ สิ่งสำคัญในการจัดดอกไม้ก็คือความรักที่มีต่อดอกไม้ ถ้ามีความรัก มันก็ต้องได้ Best Flower Princess อย่างแน่นอนงั้นต้องเปลี่ยนโปรแกรมฝึกแบบใหม่แล้วล่ะโอ้โอ้ปวดหลังปวดหลัง
ไปก่อนนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย ว่าแต่ว่า เรนคิดว่าไงอะเรื่องเมื่อกี้นี้นะ
สมุนของราชครูแล้วสิ ฉันละคิดไว้แล้วเชียวว่าสองคนนั้นน่ะ จ้องจะชิงพลังโปรมิเนนซ์ของเรานะสิ
ไม่ใช่ ฉันหมายถึงเอคลิปส์นะ
เอคลิปเหรอ
เขาตั้งใจจะปกป้องพลังโปรมิเนนซ์ แถมยังปกป้องดอกไม้จนต้องเจ็บตัวแสดงว่าเขาไม่ใช่พวกเดียวกับสองคนนั่น
ไม่ได้นะไฟอย่าเพิ่งไปหลงเชื่อเขาง่ายๆอย่างเรื่องเมื่อตะกี้เนี้ยเขาอาจจะเล่นละครเพื่อตบตาพวกเราก็ได้อะเนอะ
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ปลิวไปกับพายุเพราะพลังโปรมิเนนซ์นี่นะ
หาอ๋อนั่นมันก็จริงหรอกแต่ว่ายังไงก็อย่าเพิ่งประมาทยังไงเขาก็ไม่ใช่คนดีหรอกนะเชื่อสินะ
อย่างนั้นเหรอ แต่ฉันว่าเขาไม่น่าจะใช่คนเลวนะ อ๋อ
ミラクルリン夢で踊りましょう。キラキラリン光の彼方。ミラクルリン影も踊り出す。楽しいことばかりしようね。日差し浴びて花は咲くよ、素敵な笑顔。そうよ私たちも広がる花笑っていよう。不思議な星双子の姫、おしゃまなおしゃれファンタジー。
キラキラ星夢ならゆらゆら星恋ルンルン、仲良しでもライバル、いたずらなら大好き、おまじないをかけましょう。お日様のステージ。ミラクルリン夢で踊りましょう。キラキラリン光の彼方、ミラクルリン影も踊り出す。楽しいことばかりしようね。
ตัวอย่างตอนต่อไปครับ
ดินแดนกังหันลมจะมีงานเทศกาล
แต่ฉันว่าบรรยากาศมันดูแปลกๆนะ
ติดตามชมดวงดาวมหัศจรรย์
ดินแดนกังหันลม
อย่ามาแย่งลูเช่ของเราไป อย่าลืมติดตามชมนะคะ คำทำนายของวันนี้
อยากทำอะไรใหม่ๆให้ตัวเองบ้าง
งั้นต้องทำไงดีเคล็ดลับดีๆเพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิต
ไปหาเข็มกลัดน่ารักน่ารักมาติดเสื้อดีกว่า
รับรองจะสดชื่นแจ่มใสทั้งวัน